Yourself and rise, rise, and make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องมหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับหรือว่าอีกชื่อนึงเนี่ยมีชื่อว่า Jujutsu kaisen นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาสปอยมังงะตัวเต็มของเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันมากๆนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอเตือนกันไว้ทุกคลิปเลยนะครับว่าคลิปของช่องเราเนี่ยทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้ามีการแปลผิดพลาดหรือว่ามีการเติมแต่งอะไรเข้าไปเนี่ยผมก็ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าผมเติมแต่งเข้าไปเพื่อให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะบิดเบือนเนื้อเรื่องแต่อย่างใดนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าก็เปิดฉากมาตอนแรกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของยูจิที่เขามองมาทางมาฮิโตะนะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนร่างใหม่ไปแล้วนะครับผมเป็นร่างที่มีชื่อว่าร่างวิญญาณแห่งการฆ่าที่บิดเบี้ยวนั่นเองนะครับผมแต่ผมเนี่ยจะขอเรียกสั้นๆว่าร่างวิญญาณแห่งการฆ่าแล้วกันนะครับผมก็สำหรับยูจิแล้วก็ตัวมาฮิโตะเนี่ยเขาก็ได้ยืนมองกันนะครับผมและตัวของยูจิเนี่ยเขาก็เลยได้คิดในหัวนะครับว่ามันแตกต่างจากการแปลงร่างอื่นๆที่เขาเคยใช้มามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของมาฮิโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่ายังไงก็ขออวยพรวันเกิดให้ฉันด้วยนะอิทาโดริและหลังจากนั้นนะครับตัวของมาฮิโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าตอนนี้ฉันได้เรียนรู้ flashback แล้วในที่สุดฉันก็เข้าใจและหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ยูจิยูจิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกไปนะครับว่าที่น่าแปลกใจไม่ได้คิดว่าแกเนี่ยเป็นคนประเภทที่ชอบค้นหาตัวเองและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของมาฮิโตะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าจริงแต่ฉันเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเองนะเมื่อฉันฆ่าแกได้แล้วเนี่ยฉันจะเกิดแต่ยังไม่ทันได้พูดจบเลยนะครับผมตัวของมาฮิโตะเนี่ยเขาก็ต้องรีบเตรียมตัวตั้งรับนะครับเพราะว่าตัวของยูจิเนี่ยได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่เขาโดยการเตะนะครับผมตัวของมาฮิโตะเองเนี่ยเขาก็ป้องกันได้นะครับผมแล้วก็หลบได้แบบเฉียดฉิวเลยทีเดียวและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะโจมตีกลับด้วยนะครับผมตัวของยูจิเองเนี่ยก็กันได้เช่นเดียวกันนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยแลกกันไปแลกกันมานะครับผมโดยที่ไม่มีใครเนี่ยเสียให้ใครเลยนะครับผมจนกระทั่งยูจิเนี่ยเขาได้หลบให้กับหมัดมาฮิโตะนะครับผมและเขาเนี่ยได้ซัดเข้าไปที่ตรงชายโครงนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูจิเนี่ยถึงกับต้องพังงะเลยนะครับและเขาเนี่ยก็นึกขึ้นมาในหัวนะครับว่าแข็งจังและหลังจากนั้นนะครับตัวของมาฮิโตะเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า ฉีกหนีออกไปนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยเขาก็ยังคงคิดในหัวต่อนะครับว่าร่างกายของมันแข็งแกร่งกว่าเดิมซะอีกและหลังจากนั้นนะครับตัวของมาฮิโตะเนี่ยก็ซัดยูจิไม่หยุดเลยนะครับผมและในระหว่างที่มาฮิโตะเนี่ยกำลังเล่นงานยูจิแบบลับเละนะครับผมตัวของยูจิเองเนี่ยเขาก็คิดในหัวอยู่เรื่อยๆนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยมีการคิดขึ้นมาว่าในที่สุดฉันก็เข้าใจถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของฉันมันอาจจะเป็นเขาอยู่แล้วก็ได้การโจมตีของฉันไปไม่ถึงตัวมันเลยเป็นวิญญาณที่ถูกสาปเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก่อนที่เขาจะเปลี่ยนแปลงก็หมายถึงว่าตัวของมาฮิโตะนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงมากลายเป็นร่างนี้นะครับผมก็มีความแตกต่างแล้วก็มีความแข็งแกร่งเนี่ยต่างกันมากอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยยูจิพยายามที่จะพูดออกมาแบบนี้นะครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของยูจิเองเนี่ยก็โดนมาฮิโตะเนี่ยซัดไม่หยุดอีกตามเคยนะครับผมและเขาเนี่ยก็บีบหน้ายูจินะครับผมแล้วก็กดลงกระแทกกับพื้นจนพื้นเนี่ยแตกละเอียดเลยนะครับผมจนกระทั่งยูจิเนี่ยต้องนึกในใจอีกแล้วนะครับว่าเพื่อที่จะเอาชนะมันฉันต้องการแฟลชแบล็กที่เต็มไปด้วยพลังสาปแช่งสูงสุดของฉันซึ่งตอนนี้เนี่ยยูจิต้องการพลังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะโจมตีใส่มาฮิโตะได้เลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูจิเนี่ยก็ยังคงโดนมาฮิโตะเนี่ยโจมตีอยู่เรื่อยๆนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้นึกในใจต่อนะครับว่าไม่มีนักไสยเวทสักคนที่ใช้มันได้ตามต้องการและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูจิเนี่ยก็ได้โดดหลบขึ้นไปบนฟ้านะครับผมตัวของมาฮิโตะเองเนี่ยเขาก็ยังคงยืนอยู่ที่พื้นแล้วก็หัวเราะแบบแคกแคกแคกอย่างนี้อยู่นะครับผมและยูจิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อเลยนะครับว่าแม้ว่าจะเป็นเวลาเดียวที่จะโจมตีแฟลชแบ็กใส่มันได้ต้องรอจนกว่าการขยายอาณาเขตจะเกิดขึ้นนะครับผมก็การขยายอาณาเขตเนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับว่ามันจะสูญเสียพลังมากซึ่งถ้าโจมตีณตอนนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ตัวของยูจิเนี่ยจะสามารถโจมตีใส่มาฮิโตะได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะสูญเสียพลังไสยเวทค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยแล้วก็จะเป็นทางด้านยูจิเนี่ยถ้ายังมีพลังอยู่นะครับก็จะได้เปรียบตรงนี้มากๆนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับภาพก็ตัดไปทางยูจินะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยตัวของเขาก็ได้ทุบขาของเขานะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของมาฮิโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าคุณกับผมเนี่ยยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังคงต้องทำนะครับและหลังจากนั้นนะครับยูจินะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวที่จะตั้งรับการต่อสู้แล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูจิเนี่ยก็เหมือนได้ชาร์จพลังขึ้นมานะครับผมก็จะมีออร่าเนี่ยออกมาเต็มเลยนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่มาฮิโตะนะครับผมอย่างรุนแรงซึ่งถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยถ้าผมดูไม่ผิดนะตัวของมาฮิโตะเนี่ยมีอาการเหมือนแขนจะขาดด้วยนะครับผมหลังจากโดนท่านี้ของยูจิเข้าไปนะครับผมก็ น่าจะเป็นท่า flashback นั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูจิแล้วก็มาฮิโตะเนี่ยก็ได้ตั้งท่าที่จะงัดกันอีกรอบนึงและภาพก็ได้ตัดจบไปนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่มันมากๆเลยนะครับผมก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับว่าสรุปแล้วมาฮิโตะหรือว่ายูจิกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายชนะในศึกครั้งนี้นะครับผมก็ต้องรอติดตามชมตอนต่อไป แล้วตัวของยูจิเนี่ยจะใช้ flashback ที่มีพลังคำสาปเยอะๆของเขาได้หรือเปล่านะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะครับว่าตัวของยูจิเนี่ยจะแก้สถานการณ์ตรงนี้ยังไงนะครับผมแต่ดูจากสีท่าแล้วน่าจะคงยากมากๆนะครับเพราะว่าตัวของมาฮิโตะในร่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับผมและในเรื่องความเร็วไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมในมังงะเนี่ยเราก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่ายูจิเนี่ยแทบจะทำอะไรตัวของมาฮิโตะณตอนนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมากๆนะครับผมในเวลาเอาจริงแล้วก็อึดด้วยนะครับผมสำหรับมาฮิโตะนะครับเดี๋ยวเราก็รอดูตอนต่อไปนะครับว่าตัวของยูจิแล้วก็มาฮิโตะเนี่ยจะจบศึกนี้กันยังไงนะครับผมและตัวของโทโดเองเนี่ยเขาจะมีแรงพอลุกขึ้นมาช่วยยูจิอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่แล้วเนี่ยตัวของโทโดเนี่ยก็ได้ล้มลงไปนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีแรงกลับขึ้นมาอีกหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเอาใจช่วยโทโดกันนะครับเพราะว่าในตอนที่แล้วเนี่ยตัวของโทโดเองเนี่ยก็โดนตัวของมาฮิโตะเล่นไว้ซะเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะทำให้มือขาดนะครับผมแล้วก็อัดซะยับเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเลือดเนี่ยกระอักกันเลยทีเดียวและตัวของโทโดเนี่ยก็ยังมีฉากซึ้งๆในตอนนั้นด้วยนะครับผมก็คือในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองนะครับผมถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะรู้ว่าหลังจากที่โทโดนะครับโดนตัวของมาฮิโตะเนี่ยโจมตีใส่นะครับผมเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวของโทโดเนี่ยเขาจะห้อยสร้อยล็อกเก็ตอยู่อันนึงนะครับผมและในล็อกเก็ตอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นรูปของยูจินะครับผมแล้วก็ดาราสาวที่โทโดมันชอบนะครับผมแต่ผมเนี่ยลืมไปแล้วว่าชื่ออะไรถ้าใครจำได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมก็ได้เปิดออกนั่นเองนะครับก็ถือว่าตัวของโทโดเนี่ยก็ถือว่ารักยูจิแบบเพื่อนเนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีอีกหนึ่งคนเลยเราก็เลยต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าโทโดเนี่ยจะตายหรือจะรอดนะครับผมไม่จำเป็นต้องให้มันลุกขึ้นมาช่วยนะครับผมแต่ขอให้มันรอดก็ยังดีนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่รักยูจิแบบใจจริงเลยนะครับผมถูกชะตากันตั้งแต่งานวันสานสัมพันธ์ของโรงเรียนเกียวโตแล้วก็โตเกียวนะครับผมก็ถูกชะตากันตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่ามีสเปคผู้หญิงเนี่ยคล้ายๆกันนะครับก็เลยไม่อยากให้โทโดผู้ที่เป็นเพื่อนที่ดีของยูจิเนี่ยต้องมาตายนะครับผมก็เอาใจช่วยโทโดกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะรอดหรือว่าจะตายนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าผมแปลผิดพลาด หรือว่าทำอะไรผิดพลาด หรือว่าทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่พอใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติเตือนมาได้นะครับผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ